นักเรียนโรงเรียนสฤษดิเดชจันทบุรีนะคะคว้ารางวัลเหรียญทองชนะเลิศระดับชาติ การแข่งขันเพลงคุณธรรม งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 62 ประจำปีการศึกษา 2555 ค่ะ สร้างความภาคภูมิใจให้กับโรงเรียนเป็นอย่างมาก ติดตามได้จากรายงานค่ะ
ถอยลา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  สังคมในปัจจุบันไม่ค่อยสุขสันต์ใช่ไหมใช่ไหม ต้องหมานฉันใช่ไหมใช่ไหม
เพลงฉันน่ารักใช่ไหมที่ดัดแปลงเนื้อเพลงมาจากเพลงชิมิชิมิที่มีเนื้อหาสอดแทรกให้เห็นถึงความมีน้ำใจแบ่งปันซึ่งกันและกันสอดแทรกให้เห็นถึงความสามัคคีผ่านทางเสียงร้องที่น่ารักและสดใสพร้อมกับท่าเต้นที่เข้าจังหวะตามเนื้อหาของบทเพลงนี่คือส่วนหนึ่งที่ทำให้นักเรียนกลุ่มนี้ทั้ง 5 คนสามารถคว้ารางวัลเหรียญทองชนะเลิศในระดับชาติของงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 62 ปีการศึกษา 2555 ซึ่งนักเรียนทั้ง 5 คนได้รับการถ่ายทอดและฝึกฝนอย่างดีจากโรงเรียนสฤษดิเดชซึ่งครูทั้ง 3 คนได้ทุ่มเทตั้งแต่ทางด้านเนื้อหาบทเพลงคำประพันธ์ที่ถูกต้องตามหลักภาษาไทยและที่สำคัญเนื้อหาต้องครอบคลุมหลักคุณธรรมทั้ง 8 ประการ
เพลงละคุณหัวข้อเลย หัวข้อนี้ก็เพลงนี้หัวข้อนี้เพลงนี้จังหวะก็คนละจังหวะเนื้อเพลงก็คนละเนื้อไปเลยก็ทำให้เด็กเนี่ยประสบความสำเร็จนี้แล้วก็ชื่นชมเด็กแล้วก็ผู้ปกครองค่ะ
ก็ไปขอความร่วมมือกับคุณครูประจำชั้น ให้เขาดูเด็กให้ว่าเด็กคนไหนเหมาะสม แล้วก็มีความพร้อมทางด้านเสียงและการเรียน ก็อยากจะทำกิจกรรมนี้ แล้วก็ให้เขาสมัครใจก่อน เสร็จแล้วก็เอานักเรียนมาคัดเลือกหลายๆคน เพราะนักเรียนที่นี่จะมีทั้งหมด11 ห้อง สามารถเลือกเด็กได้ 11 ห้อง 500 กว่าคน ตามความสมัครใจ แล้วก็ครูประจำชั้นพร้อมที่จะให้เด็กมา แล้วก็ถามผู้ปกครองว่าถ้าเราต้องซ้อมเด็กเนี่ยมาส่งลูกได้ไหม ถามความสมัครใจของผู้ปกครองด้วย ดีใจอะค่ะที่เหนื่อยแล้วมันประสบผลสำเร็จค่ะ แล้วทางโรงเรียนก็สนับสนุนดีมาก ท่านผอ.ค่ะ
ขณะที่ทางด้านท่าทางประกอบของแต่ละเพลงก็มีความสำคัญเช่นเดียวกันเพราะด้วยท่าทางต้องสอดแทรกตามบทเพลงและต้องแสดงออกสื่ออารมณ์ให้ได้รวมไปถึงต้องถ่ายทอดท่าเต้นและอารมณ์ให้กับผู้ชมได้รับตามความรู้สึกของบทเพลงทำให้ครูผู้ฝึกซ้อมต้องทำการบ้านอย่างหนักร่วมกับนักเรียนทั้ง 5 คนเพื่อที่จะให้การแสดงในครั้งนี้ประทับใจผู้ชมโดยนักเรียนทั้ง 5 คนได้ทุ่มเทเวลาว่างให้กับการฝึกซ้อมจนสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างน่าภาคภูมิใจ
ความสดใสของเด็กท่าทางของเด็กพร้อมกับเนื้อร้องของเพลงที่ดูแล้วฟังสบายหูแล้วเด็กเขาสามารถสื่อท่าทางได้แบบสดใส มองแล้วไม่เหมือนโรงเรียนอื่น โรงเรียนอื่นเขาจะมาเต้นแบบทั่วๆไปยืนตรงจับสลับมือ แต่เด็กเราสามารถปรับแถวเต้นยิ้มแย้มมีความสดใสในการร้องแล้วร้องเพลงอักขระชัดเจนเนี่ยทำให้เรามีจุดเด่นกว่าคนอื่นเขาทำให้ว่ามองแล้วมันเพลินตาเวลาดูพอเด็กเราทำได้แล้วรู้สึกภูมิใจมากว่าเราได้สอนเด็กอย่างที่เราเป็นแดนเซอร์เราสอนเขาแล้วเขาได้ขนาดนี้เขาเก็บทุกรายละเอียดแม้กระทั่งการจิกตาการอะไรเงี้ยก็ชนะใจครูแล้วค่ะถึงเขาจะได้มากหรือไม่มากหนูก็ภูมิใจแล้วเพราะว่าเขาเก่งเก่งแบบว่าเขาลอกเราได้หมดอย่างเงี้ยค่ะ
นักเรียนช่วงชั้นประถมศึกษาชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ 1 ถึง 3 ที่มาจากแต่ละห้องรวมตัวกันในการเข้าร่วมการแข่งขันร้องเพลงคุณธรรมในงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 62 เพราะด้วยมีใจที่รักทางด้านเสียงเพลงและเป็นเด็กที่กล้าแสดงออกผ่านการฝึกฝนจากครูที่มีความสามารถจนก้าวขึ้นสู่เวทีการคัดเลือกระดับจังหวัดเข้าสู่ระดับภาคเดินทางเข้าร่วมการแข่งขันในระดับประเทศและถ่ายทอดบทเพลงพร้อมกับท่าเต้นที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้ทั้ง 5 คนประสบความสำเร็จนำรางวัลเหรียญทองชนะเลิศในระดับชาติเพลงคุณธรรมงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 62 กลับมาสู่จังหวัดจันทบุรี
ดีใจค่ะ มีเพลง ขยัน ประหยัด มีน้ำใจ มีวินัย สะอาด แล้วก็ สุภาพ ก็ ไม่คิดว่าจะได้อะค่ะ ให้ในการให้ประสบการณ์ ให้ความรู้ด้านภาษา ให้ความรู้ด้านร้องเพลง แล้วก็การเต้น แล้วก็การสื่ออารมณ์ค่ะ
และนี่คือเยาวชนที่มีคุณภาพอีกหนึ่งกลุ่มที่กำลังจะฉายแสงสว่างเติบโตขึ้นเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพของสังคมโดยการเพาะบ่มจากบุคลากรที่มีประสิทธิภาพจากสถาบันการศึกษาประจำจังหวัดจันทบุรีอย่างโรงเรียนสฤษดิเดชที่สามารถขัดเกลานักเรียนที่มีความตั้งใจมีความมานะพยายามและอดทนสูงแสดงให้เห็นถึงศักยภาพให้บุคลากรภายนอกได้เห็นซึ่งรางวัลเหรียญทองชนะเลิศในระดับชาติของงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 62 ปีการศึกษา 2555 เป็นอีกหนึ่งรางวัลที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทั้ง 5 คนแสดงความสามารถและก้าวขึ้นสู่ความสำเร็จในชีวิตต่อไป
ที่เธอตรงเข้ามาทักเพราะฉันน่ารักใช่ไหมใช่ไหม เธอบอกฉันมีน้ำใจหน้าตาสดใสใช่ไหมใช่ไหม ฉันชอบให้ความช่วยเหลือแก่คนทุกเมื่อดีสิดีสิ อยู่เป็นที่รักจึงเป็นที่รักดีนะดีนะดีนะคุณครูมาแวะมาเรียนนักเรียนภาคเรียนเทียนนะคุณธรรมเรื่องอะไรคะเรื่องเล็ก เรื่องใหญ่ ถ้าสอนก็ลองบอกมาเผื่อว่าหนูจะเข้าใจให้ไวให้ไวจะเก็บไปพิจารณา สังคมในปัจจุบันไม่ค่อยสุขสันต์ใช่ไหมใช่ไหม ต้องมีน้ำใจแบ่งปันเพื่อสัตว์หมานฉันใช่ไหมใช่ไหม ช่วยเหลือ ความช่วยเหลือคนทุกเมื่อดีสิดีสิ อยู่อย่างพอเพียงอยู่อย่างพอเพียงดีนะดีนะดีนะคุณครูมาแวะมาเวียนนักเรียนภาคเพียรเขียนอ่านคุณธรรมเรื่องอะไรคะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ถ้าสอนก็ลองบอกมาเผื่อว่าหนูจะเข้าใจให้ไวให้ไวจะเก็บไว้พิจารณา